มองคนไม่ผิด เวียร์ ศุกลวัฒน์เคยฟันธงไว้พระเอกคนนี้ดังแน่นอน ขึ้นแท่นพระเอกเบอร์ต้นของช่องเจ็ดไปแล้วสำหรับเข้มขีดกลางหอไม้หันอากาศสวีภัคพงษ์ไพศาล เราจะเห็นผลงานมากมายหลากหลายด้านของเขาผ่านจอแก้ว และมีอีเวนต์มากมายให้ได้ติดตามกัน ด้วยความหล่อความเก่งมากฝีมือทำให้มีแฟนคลับติดตามและ support จำนวนมาก นอกจากแฟนคลับหลายคนก็ต่างเห็นตรงกันว่าหนุ่มเข้มไปได้ไกลแน่นอน ทางด้านพระเอกหนุ่มชื่อดังอย่าง เวียร์ขีดกลางศุกลวัฒน์คณารศเมื่อ ห้า ปีที่แล้วก็เคยทักกับคนใกล้ตัวตั้งแต่เข้มเข้าวงการใหม่ๆว่าจะโด่งดังแน่นอน งานนี้แฟนคลับก็ต่างใจฟูที่หนุ่มเวียร์มองคนไม่ผิด และได้เห็นความก้าวไกลของหนุ่มเข้ม อีกทั้งเป็นพระเอกที่นอกจากหล่อ เก่ง มากฝีมือ ยังติดดินไม่ถือตัวและวางตัวดีมากๆอีกด้วยจ้า